จัดทำแอนิเมชันโดยลิฟ ที่มันเอาไว้ขึ้นไหมเอาไม่ใช่นะมันลิฟ อืมพวกเรากลับมาแล้ว อืมทุกคนยังอยู่กันดีใช่ไหมเนี่ยอืมใช่อ๋อเออเอ้ยมันอะไรโอ้ยมันพระจันทร์ต่อเฮือเฮือ
ฮะ เอ๊ะ ฮะอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้มูนไอ้หานี่
โดนจับได้แล้วเรา ทีทีหน่อยไหม
จะจะอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้เสียงแบบชายชาตรี
เฮ้ยอะไรของไอ้สามคนนั้นเนี่ย ฮะ
เฮ้ย
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยลากของผมเฮ้ยไอ้หานี่มันก็โทรมาอีกเลยเฮ้ยบอกว่าอย่าโทรมา
ทอยเฟรดดี้เหรอ
สวัสดีครับ โอ้พิซซ่ามาส่งเลยเนี่ยผมอยู่ในแถวท่าน้ำนะเว้ยมึงเตรียมมาด้วยเฮ้ยโอเค เอาที่จริงนะผมไม่มีเงินเลยสักบาท <laughs> ตุ๊กตาเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊กคุณสามารถซื้อได้โดยการที่คุณใช้รูปีหนึ่งอันแล้วก็ซื้อได้หมดเลย
เออ เออไม่มีรูปีอ่ะมีแค่แกกะรี่อ่ะเอาไหม
ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่มีเงินมีแค่แกลลี่แล้วก็นี่เอาไปเลยเอาไปทุกอย่างเลยทางนั้นอ่ะ
นี่ฉันจะเอาแกกะรี่ไปแลกกับ Powerpuff Girl หรือไงฮะ
อีห่านี่งำงำงำ กินเนี่ยก็ขี้หมา เฮ้ยคนภาคตกใจเนี่ยไอ้
เฮ้ยเบื่อจังเลยฮะ เฮ้ยเจ้าหนูน้อยฉันเห็นว่าเธอขยับนะอยู่นิ่งๆเดี๋ยวนี้
ผมคิดว่านะชิก้านี่สวยที่สุดในห้างนี้แล้วล่ะ
ฮะ อืมอืม เออฉันน่ะ
เฮ้ยสวยจริงๆสวยจริงๆเลยอืมสวัสดีน้องสาว
เออ เออชิบหายแล้วไง
โอ้ยสวยจริงๆสวยจริงๆไปไหนก็สวยเราต้องหลบจากมอร์ตี้ก่อนนะแกรี อ๋ออืม อืมอะไร
เฮาลายยินเหนียว
โอ้
ไปไหนอ่ะ
ยหยิบขวานแล้วแกเลยวิ่ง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 
โอ้ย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 เจ้าเออ
วิชาทำลายหลักฟิสิกส์
โอ้ยแรงต้องถ่วงหาแล้ววะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออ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  เออเอา อ๋อ ไปเร็วไปเร็วแกกันเลยไปเร็ว
ถ้าดิฉันคิดนะฉันอาจจะได้เป็นคนทำพิซซ่าใน Security Breach
ได้เลยบอลลิง
คนทำพิซซ่า
บอลลิง
คนทำพิซซ่าคนทำพิซซ่าคนทำพิซซ่าบอกแล้วคนทำพิซซ่า
บอลลิงบอลลิงเนี่ยบอลลิง บอกว่าบอลลิงไงล่ะ
คนทำพิซซ่าคนทำพิซซ่าเนี่ยจะทำให้ทุกคนอร่อย
บอลลิง บอลลิง บอลลิงยังไงก็ต้องบอลลิงอยู่แล้วเพราะว่าแม่งเบิ่มเลย
คนทำพิซซ่าสิวะ
เฮ้ยบอลลิง
คนทำพิซซ่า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 
บอลลิง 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 บอลลิงบอลลิงบอกว่าบอลลิง หยุดเถียงกันได้แล้วมึงเห็นใจกูหน่อยกูต้องมาทำแอนิเมชันให้พวกเนี่ยรู้ไหมกว่าจะทำได้ขยับทีละนิ้วมันยากนะเว้ยเลิกเถียงกันโอ้จบแล้วอยากทำอะไรทำเลยเรื่องมึง
อืมอืมฮะ
ฮะนั่นมันเออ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 ไม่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 จริงมันมัน ทำไมทำไมมันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนทำพิซซ่าเนี่ยเออแล้วทำไมเสียงในหัวมันเป็นเสียงอย่างงี้เนี่ยเออไม่ ไม่
พิซซ่ามาส่งถึงที่แล้ว
ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย MAEK TH คนเดิมนะครับ หากใครต้องการดูฉบับละเมิดลิขสิทธิ์ part หนึ่งนะครับ สามารถคลิกดูได้ที่มุมบนขวาเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Lift Animation กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ